สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็ จะมี สินค้ามา แกะเล่นกันอีกแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้คิดว่าไม่น่าจะได้แกะแล้วนะครับ ตัวนี้คือเลนส์นะครับผมเลนส์ของ Sony พอดีไปเจอเลนส์ Sony มาตัวหนึ่งนะครับผม นะฮะสเปค เลนส์ตัวนี้นะครับเป็น อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ มองอาจจะยากนิดหนึ่งนะ มันใสนะมันใส อาจจะมองยากนิดหนึ่ง นะ ความโฟกัสมันจะอยู่ประมาณนี้นะสเปคตัวนี้ก็บอกเอางี้แล้วกันมันพูดง่ายคือมันเป็นเลนส์มาโครแล้วกัน เป็นเลนส์มุมกว้างนะครับเลนส์มุมกว้างแต่ว่าเป็นเลนส์มาโคร อันนี้เลนส์ตัวนี้เจ๋งดีนะครับผม เป็น 3.5 นะครับ ระยะนะครับ 3.5 ถึง 30 มิล มาโครนี่ฮะได้เขียนไว้ตรงนี้นะ กล้องอาจจะมองไม่ชัดนะครับ คือระยะ 30 มิลถ่ายใกล้สุดระยะ 30 มิล 30 มิลนะครับผมก็ 30 มิลก็คือ 3 เซน ระยะหมายถึงว่า มันจะถ่ายมาระยะ 3 เซนใกล้สุดก็แทบจะจ่ออย่างนี้แล้วนะครับ นี่นะฮะ ก็ เป็นเลนส์โซนี่แต่ว่าตัวนี้ตอนแรกได้มามันไม่สะอาดอย่างนี้นะ ผมก็ไปทำความสะอาดมาแล้วนะครับแล้วก็ได้ทดลองแล้ว นะครับผม ระบบไม่เสียดีทุกอย่างเลยนะครับใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ ระบบดีมากนะครับแล้วก็ ตัวนี้ได้มา บอกราคานะครับผมตัวนี้ได้มาไม่แพงนะครับ เลยรีบคว้าไว้เลยนะครับตัวนี้ได้มา400 บาท นะครับ เลนส์ตัวนี้400 บาทเองนะครับ รีบคว้าเลยจริงๆผมได้มา2ตัวนะแต่อีกตัวหนึ่งเป็นของพานาแต่ว่าตัวนั้นน่ะเสีย นะครับผมพอดีเลนส์มันฝืดแล้วผมไปทำเสียเองเนี่ย ก็คือผมไปลองไปแงะดูแล้วไปเผลอดึง <laughs> สายแพรขาดกันเลยแล้วก็เสียไปเลย แล้วคือมันติดอยู่แล้วไงมันก็เสียอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรอันนั้นตัวนั้น250ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า ถ้าเฉพาะเลนส์ตัวนี้มันก็คุ้มแล้วไงตัวนี้ก็เอาไปหักล้างกันผมได้มา2ตัวเนาะ พานาตัวหนึ่งนะครับ แล้วแต่ตัวนี้ถ้าเขาขายกันอยู่มือสองตอนนี้นะครับทาง ออนไลน์หรือทาง Facebook ทั่วไปเนี่ย ก็มี 5,000 นะ 5,000 อัพ ตัวนี้มี 5,000 ขึ้น นะครับแต่ผมได้มา400ก็ถือว่าคุ้มแต่ไปเจอเลนส์อีกตัวหนึ่งพานาเสียก็เจ้ากันไปไม่เป็นไรก็ถือว่า ใช่ไหมก็ยังถือว่าถูกอยู่นะครับเพราะว่าตัวนี้400อีกพานาอีก250ก็เป็น650ใช่ไหมก็เสียเงินไป650ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าตัวนี้ถ้าขายมือสองอยู่ตอนนี้ 5,000 อัพนะครับผม 5,000 ขึ้น และตัวนี้สภาพสวยใช้ได้ด้วย นะครับ ก็มันเป็นเลนส์ที่ มุมกว้างก็จริงนะแต่ว่ามันไม่ได้กว้างมากนะครับมันแค่ระยะ ของมันอยู่แค่ อันนี้เป็น e-mount ด้วยนะ30 มิล 3.5 ถึง 30 มิลนะครับ 3.5 เซนถึง30 10 มิลลิเมตรนะครับ 3.5 มิลลิเมตรถึง30 มิลเนาะสเปคมัน เป็นเลนส์ มุมไม่ได้กว้างมากก็กว้างระดับหนึ่งนะแต่ว่ามันสามารถเจาะ macro ได้ นะเวลาถ่ายวิดีโอก็ถ่ายใกล้ได้เห็นไหมฮะถ่ายวิดีโอใกล้ได้ นะครับ ถ่ายภาพ ไกลก็ได้ใกล้ก็ได้ใกล้ถึงขั้น เข้าไปประชิดได้เลย นี่คือความ ดีของตัวนี้แล้วเป็นเลนส์ที่ยังราคาไม่แพงด้วย นะครับผมเลนส์ราคาไม่แพง แล้วก็ auto focus นะครับทำงานปกติเป็นเลนส์ที่ใส่กับกล้องพวก AFC พวกเลนส์ มันใส่กับ full frame ก็ได้นะแต่ว่า full frame เนี่ย มันจะต้องไป crop ภาพนิดหนึ่ง นะครับผม ตัวนี้เป็นเลนส์ E-mount ใส่ได้ทุกกล้องแหละแต่ว่า full frame เนี่ยมันอาจจะขอบมืดนะ มีขอบมืดขึ้นมานะครับ นอกนั้นมันก็ใส่กับ กล้องของ Sony ทั่วไปได้อย่างผมใช้ก็ ZV-E10 หรืออะไรอย่างเงี้ยใส่ได้สบายๆนะครับผม นะครับหน้าเลนส์จะอยู่ที่49 มิลนะครับ จริงๆตัวนี้จะใส่ฟิลเตอร์ก็ได้นะ ไม่ใส่ก็ได้เพราะว่าเลนส์มันมีแค่อยู่ตรงนี้เอง เห็นไหมเลนส์อยู่ตรงกลางนิดเดียวเอง นะครับแต่คุณภาพที่ได้มานี่ถือว่าดีมาก เป็นเลนส์ราคาประหยัดนะครับผมมือหนึ่งยังมีขายอยู่นะครับตัวนี้ มือหนึ่งยังขายกันอยู่ 9,990 ก็คือ 10,000 อ่ะ ตีกลมๆไปตัวนี้ 10,000 มือหนึ่งตอนนี้ยังมีขายอยู่ราคา 10,000 บาท นะครับผม ถือว่าผมได้มาตัวนี้คุ้มเลย นะครับ ทีนี้ ผมมีเลนส์เก่าที่ผมใช้อยู่ตัวหนึ่งนะครับใช้มานานมาก แล้วนะครับและเป็นเลนส์ที่ไม่เคยขายออกเลยนะครับเป็นเลนส์ที่ใช้เป็นเลนส์ที่รักเลยล่ะ ผมเป็นคนชอบถ่าย macro เนาะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายแบบจ๋าเลยนะแต่ชอบอะของอะไรที่ถ่ายระยะใกล้ๆผมจะชอบดังนั้นผมมีเลนส์หลายตัวก็ขายเอาไปเอาหมดแล้วนะ ยังเหลือเลนส์ตัวนี้ตัวเดียวที่ไม่ยอมขายทิ้งเลย และเลนส์ตัวนี้ผมซื้อมือหนึ่งมานะครับอยู่กับผมมานานแล้วนะครับประมาณสัก15 ปีได้แล้วเนี่ยอยู่มานานมากผมถอยมามือหนึ่งจาก Lazada 10,000 บาทเหมือนกัน ถ้าจะไม่ผิดโค้ดได้โค้ดส่วนลดจาก 12,000 อ่ะ เหลือ 10,000 จาก 12,000 บาทเหลือ 10,000 บาทนะครับแล้วผมก็ถอยมาแล้วก็ไม่เคยขายมันเลย อยู่กับผมมายาวนานมาก แล้วก็ไม่ได้เอาออกไปนอกบ้านเลยถ่ายแต่สินค้า นะครับเลนส์มาโครมันถ่ายสินค้าดีมาก นะครับถ่ายไกลถ่ายใกล้ได้หมดเนาะถ่ายคนก็ได้เนี่ยมันก็เลยเป็นเลนส์ที่ผมในส่วนตัวผมว่าเป็นเลนส์ครอบจักรวาลของผมเลย ถ้าเป็นมาโครนะ เพราะอะไรเพราะเราสามารถถ่ายคนได้ portrait ได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าเราก็ไปแต่งรูปช่วยเขาหน่อยเพราะว่ามันชัด <laughs> ชัดจนเห็นสิวของคนนะ ดังนั้นเราก็อาจจะไปช่วยทำเบลอนิดนึง อะไรเงี้ยตกแต่งภาพมันก็เลย เรียกว่ามีเลนส์ตัวเดียวอ่ะผมถ่ายได้ทุกอย่าง แต่ตัวนี้มันเป็นเลนส์ของนิคอน นะครับ ตัวนี้เลนส์นิคอนนะเลนส์นิคอนนี้60 มิล นะครับเลนส์ระยะ60 มิลของนิคอน ซึ่ง60 มิลเนี่ยข้อดีของมันก็คือว่าสมมติว่าผมถ่ายวัตถุใช่ไหมฮะ ใกล้สุดมันก็ ชัดมากสุดแล้วก็เราไม่ต้องเข้าใกล้วัตถุมากก็ห่างกันประมาณ60 มิลลิเมตร สมมติว่าผมไม่แน่ใจประมาณไหน6 เซนน่ะ6 เซนก็ประมาณนี้นะ กลมๆนะ6 เซนก็สมมติว่า6 เซนประมาณนี้เห็นไหมตัวเนี้ย60 มิลก็คือเราจะอยู่แค่ ไม่ต้องใกล้วัตถุเราถ่ายแมลงถ่ายสัตว์อะไรก็ได้ที่มันไม่ต้องไกลไปมากมันก็จะไม่บินหนีเราแต่เมื่อไปเจอถ้าเป็นเลนส์โซนี่เนี่ยอันนี้มัน30ระยะ30มันจะใกล้เข้าไปอีก3 เซน อันนี้ถ่ายอะไรที่มันเป็นพวกสัตว์ปีกเนี่ยอาจจะบินหนีได้เนี่ยคือข้อต่างของเลนส์ นะถ้าเราไปเห็นเลนส์มาโครตัวอื่นที่เป็นเขียนว่า100 มิลใช่ไหม มี100 มิลอันนี้60 100 มิลนี่โอ้โห10 เซนเลยห่างไปไกลเข้าไปอีก ไกลเข้าไปเรื่อย มันก็ง่ายกับการถ่ายพวกสัตว์ที่จะบินหนีเราได้ไม่ต้องเข้าไปใกล้แล้วระยะและรูรับแสงมันก็แสงก็จะไม่ drop ไปใกล้ว่าทลายแสงก็จะมืดลงไปเรื่อยๆนะครับแต่มันเป็นเลนส์ที่แพงขึ้นไปเรื่อยๆนะถ้า100 มิลก็จะแพงขึ้นไปอีกใช่ไหมฮะอันนี้60 มิล แล้วเป็นเลนส์รุ่นเก่าแล้วด้วยตัวนี้ไม่ใช่เป็นเลนส์รุ่นใหม่ๆใช่ไหมรุ่นใหม่ๆยิ่งแพงเวอร์วังไปเลย ดังนั้นคนที่จะซื้อเลนส์มาโครได้เนี่ย มันต้องเฉพาะทางนะครับแต่ถ้างบน้อยนะผมแนะนำมาโครตัวเดียวมันถ่ายได้ หมดเลยยกเว้นวิว <laughs> เพราะวิวมันต้องใช้เลนส์มุมกว้างอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าถ่ายสินค้าถ่ายอะไรก็ได้ถ่ายใกล้ถ่าย คน ผมว่าถ้ามือสมัครเล่นมือใหม่ๆผมว่ามันก็จะถ่ายอยู่แค่ประมาณนี้แหละ เนาะ ถ่ายวิวเหรอถ้าวิวก็ต้องมีเลนส์มุมกว้างไปเลย แต่ถ้าต้องการที่จะถ่ายทั่วไปแล้วกัน แล้วก็ไปเที่ยวพกพาไปเที่ยวได้ด้วยนะ แต่ว่าเราไม่สามารถถ่ายวิวนะก็ถ่ายผู้ถ่ายคนถ่ายอะไรแต่ว่าถอยไกลหน่อยแค่นั้นเองนะครับถอยไกลนิดหนึ่งก็ได้นะครับดังนั้นพกตัวเดียวก็จบนะครับ อันนี้คือที่ส่วนตัวผมใช้อยู่นะ คราวนี้นะครับ เมื่อ ได้ตัวนี้มานะครับแต่ตัวเนี้ยผมขายกล้องไปแล้วไงของนิคอนเนี่ย ผมขายกล้องไปแล้ว ดังนั้นเพราะผมก็เลยเอานิคอนเนี่ยมาใส่กับกล้องโซนี่ที่ถ่ายอยู่เนี่ย ZVA10 ผมก็ต้องผ่านตัวแปลงถูกไหมครับพอผ่านตัวแปลงเสร็จปั๊บเนี่ยมันทำให้ มันถ่ายแบบ auto focus ไม่ได้ นะครับ เลนส์ตัวนี้ถ้าจะ auto focus ได้ต้องเป็นเลนส์ full frame เท่านั้นด้วย นะครับเพราะมันเป็นเลนส์ยุคแรกๆนะครับมันจะมีการ เลนส์โทษทีกล้องที่มีมอเตอร์โฟกัสในตัวจะถ่ายมันได้มันจะทำให้ตัวนี้ auto focus ซึ่ง ผมขายไปแล้วพวก D6 16610อะไรทุกอย่างจำไม่ได้ลืมแล้วเนี่ยขายไปแล้วดังนั้นเลนส์ตัวนี้ก็เอามาถ่าย macro ต้องเป็น manual แหละ เพราะมันต้องแปลงไงใส่อะแดปเตอร์ แต่ถ้าเราอยากจะเอามาใช้กับพวกกล้องรุ่นอื่นอย่างโซนี่อย่างนี้หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าอยากจะให้มัน auto focus ได้อยู่เนี่ย มันจะต้องใช้ตัวแปลงที่แพงมาก แพงแพงมากเลยแพงเวอร์เลยนะครับผม 5-6 พันเนี่ยซึ่งอาจจะไม่คุ้ม นะครับแต่ว่า ใช้มือหมุน สบายไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ส่วนใหญ่เลนส์ ถ่าย macro เขามือหมุนนั่นเท่านั้นแหละเนาะแต่ถ้าถ่ายคนถ่ายอะไรที่อันเนี้ยแต่มันมือหมุนมันอาจจะเหนื่อยหน่อย <laughs> นะครับถ้าถ่ายคนนะถ้าถ่ายสิ่งของโอเคเรามือหมุนโฟกัสได้นะครับดังนั้นผมก็จะใช้ตัวนี้มือหมุนมาตลอดเลย ซึ่ง กล้องโซนี่อ่ะมันแพงเลนส์มันแพงมากเราก็จะไม่มีตังค์ซื้อมันง่ายๆเลยนะครับดังนั้นเมื่อผมไปเจอมือสองมาถือว่าฟลุกมากนะครับตัวนี้ถือว่า ไม่ขายแน่นอนเลยตอนนี้เอามาแทนเลยครับตอนนี้เพราะอะไรเพราะมันสามารถ auto focus ได้ไงเพราะว่ามันเป็นกล้องเป็นเลนส์โซนี่โดยตรง แล้วกล้องที่ผมใช้ก็คือโซนี่นะครับดังนั้นไอเลนส์เนี่ย ตัวนี้ผมก็ จำเนี่ยอยู่กันมาตั้งแต่มือหนึ่งเลยนะจำเป็นจะต้องปล่อยละครับคราวนี้ต้องปล่อยออกไปละนะครับเพราะว่า มันก็ ตัวนี้ก็ถ่ายได้ macro เหมือนกันไง เห็นไหมครับ macro ระยะไปชิดได้ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย นะครับเพียงแต่ว่ามันดีขึ้นมาตรงที่มันเป็นเลนส์โซนี่โดยตรงแล้วมันก็ auto focus ให้เราง่ายขึ้นในการด้วยอายุมากขึ้นสายตาเรา ไม่ดีในการหมุนโฟกัสแล้วไงฮะ นะครับอย่าง พวกหนุ่มๆสาวๆก็อาจจะ ชอบโฟกัสด้วยมือหมุนกันได้เพราะว่าสายตาเขายังดีอยู่เขาจะมองออกใช่ไหมอย่างเรามองยากแล้ว ก็ใส่ auto focus มาแทนที่นะครับ ตัวนี้ก็เลนส์ตัวนี้ก็อาจจะต้องปล่อย ไปนะครับถึงเวลาละที่ต้องไปอยู่กับเจ้าของใหม่ละ มือหนึ่งนะผมซื้อมาตัวนี้มือหนึ่งเลย ทีนี้นะครับอย่างตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอก สภาพยังสวยใสแล้วก็ผมก็ใช้งานอยู่อย่างที่ลองให้ดู ที่เราเห็นภาพเห็นวิดีโอที่ถ่ายให้ดูนี่นะครับดังนั้นตัวนี้เป็นเลนส์ที่ ประหยัดนะครับในงบประหยัดเพราะว่าเลนส์มาโครถ้าขึ้นชื่อว่ามาโครราคาค่อนข้างสูงถ้าใครเล่นกล้องโซนี่อยู่นะหรือเล่นกล้องรุ่นไหนอยู่ นะครับ อยากจะได้เลนส์มาโครเนี่ย นะครับมันจะต้องซื้อมือสองเท่านั้นแหละถึงจะไหวมือหนึ่งค่อนข้างแพงมาก นะครับผมก็ลองไปหาดูมือสองนะถ้าใครชอบ เลนส์ตัวนี้อยู่นะครับเป็นเลนส์ที่ออกมานานมากแล้วนะแต่ว่ามันยังใช้ได้ดีอยู่นะครับผมใช้ได้ดีในราคาประหยัดด้วย นะครับก็ไปหาดูมือสองซึ่งหายากอยู่เหมือนกัน ผมลอง search หาดูแล้วในออนไลน์นะ Lazada Shopee ยังไม่เจอเลยตอนนี้ <laughs> ยังไม่เจอเลยนะครับยังไม่มีลงขายเลยนะครับมีแต่มือหนึ่งอ่ะ 10,000 บาทอ่ะ 9,999 บาททอนบาทหนึ่ง หรือทอน 9,990 เนี่ยมันทอน10 บาท นะครับยังมีอยู่นะทอน10 บาทอยู่ตอนนี้ แต่มือสองหายากอยู่ ผมเชื่อว่ามือสองนี่ไม่ค่อยปล่อยออกมานะครับบางคนมีแล้วเก็บนะครับพวกนี้เป็นเลนส์ที่ ผมว่ามันครอบจักรวาลในส่วนตัวของผมเลยนะแต่ว่าแบบที่เราถ่ายทั่วไปอ่ะมันตัวเดียวมันก็เอาอยู่ไม่ต้องพกหลายตัวเลยดังนั้นไปเที่ยวผมก็จะใช้ตัวเดียว สบายเลยครับ ยกเว้นเราถ่ายมุมกว้างก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเคมุมกว้างก็เป็นเลนส์ที่ฮะที่ผมถ่ายอยู่นี่แหละ ถ่ายตอนนี้เป็นเลนส์มุมกว้างแต่กว้างยังไม่สุดนะถ้าอยากสุดกว่านี้ก็อาจจะต้อง ถ้าวันหนึ่งมีตังค์ได้เจอเลนส์มุมกว้างก็จะต้องซื้อไว้เหมือนกันแล้ว ใช้2ตัวพอเลนส์ตัวนี้กับเลนส์มุมกว้างเนี่ยพกไปเที่ยวจบเลยครับนะครับผมแต่ถ้ายังไม่อยากใครไม่ชอบถ่ายวิวถ่ายอะไรก็ที่มันแบบกว้างมากๆถ่ายภูเขาอะไรพวกนี้ ทะเลที่กว้างไกลๆไม่จำเป็นผมว่าตัวนี้ตัวเดียวก็เที่ยวจบครับตัวนี้ตัวเดียวเที่ยวจบเลยถ่ายคนถ่ายอะไรได้หมดแต่ว่ามันแค่ถอยไกลกว่าปกติแค่นั้นเองนะครับผม โอเคนะครับหวังว่าพอจะเป็นประโยชน์ได้บ้างนะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังอยากมองหาเลนส์มาโครที่ ราคาไม่แพงแล้วก็ ถ่ายอะไรก็ได้ ในงานของเรานะครับ งบน้อยก็ลองไปหาดูนะครับผมเลนส์ตัวนี้ใช้ได้มือสองนะครับเราไปหาตาม Facebook หรืออะไรก็ได้นะครับผมเผื่อจะมีอยู่ นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมีอะไรใหม่ยังไงค่อยมาเจอกันใหม่อีกครั้งแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ